การเกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่มักจะเกิดจากความไม่ระมัดระวังหรือความประมาทของผู้คน และ 5 อันดับเหตุการณ์ในวันนี้ ผมจะมาจัดอันดับ 5 เหตุการณ์อุบัติเหตุที่ร้ายแรงในอดีตที่ทุกคนคงไม่มีวันลืมครับ เหตุการณ์ที่ 1 เรือไททานิก หรืออีกชื่อหนึ่งคือ RMS Titanic เรือ RMS Titanic สร้างเสร็จเมื่อวันที่ 2 เมษายน ค.ศ. 1912 เรือไททานิกออกจากท่าเรือเซาท์แฮมป์ตันเป็นวันที่ 10 เมษายน ค.ศ. 1912 เป็นเรือโดยสารซึ่งจมลงสู่ก้นมหาสมุทรแอนตาร์กติก เมื่อวันที่ 15 เมษายน ค.ศ. 1912 หลังชนภูเขาน้ำแข็งระหว่างการเดินทางเที่ยวแรกจากเซาท์แฮมป์ตัน สหราชอาณาจักร ไปนครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา การจมของเรือไททานิกส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 1,514 ราย และนับเป็นเหตุการณ์ภัยพิบัติทางทะเลในยามสงบ ครั้งที่มีผู้เสียชีวิตมากครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ 2. เหตุการณ์อุบัติเหตุโรงงานปฏิกรณ์นิวเคลียร์เชอร์โนบิล ภัยพิบัติเชอร์โนบิลเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 เมษายน ปี 2529 เมื่อเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์หมายเลข 4 ได้เกิดการระเบิดขึ้น ณ สถานีพลังงานนิวเคลียร์เชอร์โนบิล ในสหภาพโซเวียต นับเป็นภัยพิบัติที่ร้ายแรงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของการผลิตพลังงานนิวเคลียร์ เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มีประชากรมากกว่า 125,000 คนต้องเสียชีวิตจากการเกิดภัยพิบัติในครั้งนี้ และยังมีประชากรอีกมากกว่า 1.7 ล้านคนที่ได้รับผลกระทบตามมาของสารกัมมันตภาพรังสีสูง อันดับที่ 3 เหตุการณ์รถบรรทุกระเบิดที่ทุ่งมะพร้าวจังหวัดพังงา เมื่อในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี พ.ศ. 2534 ซึ่งได้เกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรม หนึ่งในเหตุการณ์อุบัติเหตุร้ายแรงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ไทย เหตุการณ์รถบรรทุกแก๊ประเบิดที่ตำบลทุ่งมะพร้าว อำเภอท้ายเมือง จังหวัดพังงา เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี พ.ศ. 2534 และเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 207 คน และมีผู้บาดเจ็บร้ายแรงในเหตุการณ์นี้มากกว่า 520 คน แรงระเบิดทำให้บ้านเรือนมากกว่า 50 หลังโดยรอบได้รับความเสียหายรุนแรง เหตุการณ์ที่ 4 เพลิงไหม้โรงงานตุ๊กตา โศกนาฏกรรมในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม พ.ศ.
2536 โดยเกิดจากที่โรงงานผลิตตุ๊กตาและของเล่นเด็กของบริษัทหนึ่งในไทย ตั้งอยู่ที่อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ขณะที่เกิดเหตุการณ์เป็นเวลาราวๆประมาณ 16 นาฬิกา ขณะที่มีคนงานกว่า 2,000 คนใกล้จะเลิกงานกัน แต่แล้วไฟได้ลุกขึ้นไหม้จากชั้นล่างของอาคารหลังหนึ่ง และได้ลุกลามขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 177 คน และบาดเจ็บร้ายแรงอีกมากกว่า 467 คน และใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมทำกันด้วยนะครับ อันดับที่ 5 โรงแรมรอยัลพลาซ่าถล่มจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งโรงแรมรอยัลพลาซ่าเป็นโรงแรมขนาด 6 ชั้นในจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ถล่มลงมาภายในเวลาไม่ถึง 10 วินาที เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม พศ 2536 ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 137 ราย และมีผู้บาดเจ็บร้ายแรงอีกมากกว่า 227 ราย อาคารทั้ง 6 ชั้นได้พังทลายลงมาจากการคืนตัวของดิน
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 5 อันดับในวันนี้ติเขียนกันได้นะครับ ข้อมูลผิดประการใดขออภัยนะครับ แล้ววันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย